จากภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันที่มีต่อสุนัขทรงเลี้ยงที่ชื่อทองแดง จากความรักนำไปสู่ความสนพระทัยในการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสุนัขพันธุ์บาเซนจิที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับทองแดง จนพระองค์ท่านทรงเป็นหนึ่งในผู้ที่มีความรู้อย่างมากเกี่ยวกับสุนัขพันธุ์ดังกล่าว อีกทั้งทรงเข้าพระทัยถึงจิตวิทยาในการเลี้ยงดูสุนัขพันธุ์นี้ได้ทรงสอนและแสดงให้พี่เลี้ยงรวมถึงครูฝึกได้ทราบว่าควรปฏิบัติอย่างไรกับทองแดง ได้นำมาซึ่งความน่ารักความเฉลียวฉลาดและความจงรักภักดีของทองแดงที่ชาวไทยมิอาจปฏิเสธได้ นี่คืออีกตัวอย่างของพ่อที่หากคิดและรับผิดชอบต่อสิ่งใดแล้ว ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ถ่องแท้แล้วเราจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ดี